เรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง จากการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย นะครับเพราะว่ารายได้ของไทยเนี่ย เป็นจำนวนมากนะครับหรือว่ารายได้หลักเลยก็ว่าได้ มาจากเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะว่าประเทศไทยของเรานั้นเป็น เรียกว่าเป็นสยามเมืองยิ้มนะครับเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยว ชาวต่างประเทศเนี่ยสนใจอยากจะมาเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเรามีทั้ง จุดขายนะครับซึ่งเป็นทั้งธรรมชาติจะเป็นทะเลจะเป็นภูเขา นะครับหรือว่าจะเป็นท่องเที่ยวทางเชิงวัฒนธรรม รวมทั้ง ท่องเที่ยวในเชิงกีฬาหรือ sport tourism ก็เรียกได้ว่ามีการท่องเที่ยวของเราเนี่ยหลายหลายรูปแบบ และปัจจุบันยังเป็นประเทศไทยของเราเนี่ยยังมีความสำคัญกับการท่องเที่ยวในเชิงของทางด้านสุขภาพ เรียกว่าเป็น medical hub ด้วย นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ทางคนต่างประเทศเนี่ย บางทีเข้ามา ประเทศไทยของเราเพื่อมาดูแลสุขภาพมารักษา อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับการท่องเที่ยวเนี่ยของเราเนี่ยมีความพร้อม ในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจาก หลากหลายทวีปนะครับเรียกว่าทุกภูมิภาคของโลกที่จะมาเที่ยวในประเทศไทย นะครับอันนี้ยังไม่รวมนักท่องเที่ยว ของไทยเราเองนะครับเรียกว่าไทยเที่ยวไทย นะครับที่จะท่องเที่ยวในทุกภูมิภาคของเราทั่วประเทศ นะครับฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวจึงเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะนำรายได้ เข้าสู่ประเทศแล้วก็สร้างรายได้ให้กับ พี่น้องประชาชนที่ทำงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเรียกว่าเป็นรายได้ต่อเนื่องไปอย่างมากมาย นะครับร้านอาหารสถานประกอบการพี่น้องเกษตรกรนะครับเรียกว่าทุกภาคส่วนเลยจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นเนี่ยในการ รองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ การใช้ภาษาจึงเป็น มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปซึ่งใช้ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนเองซึ่งขณะนี้ เป็นอันดับหนึ่งนะครับที่มาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยฉะนั้นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนจึงเป็นภาษาที่มีความสำคัญ ในการที่จะต่อยอดนะครับหรือก็เป็นการให้บริการกับนักท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะครับการที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีได้จัดการแข่งขันทักษะทางภาษาอังกฤษภาษาจีนและการท่องเที่ยวขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ย ผมถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่จะให้นักเรียนนักศึกษาในระดับชั้นมัธยม ปวช หรือเทียบเท่าที่จะมาแข่งขันในครั้งนี้นะครับเราจะได้มีการแสดงออก ในเรื่องของศักยภาพทางด้านภาษาอังกฤษภาษาจีน หรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับออกมา เพราะว่าจะเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับให้กับน้องๆเหล่านี้ในการที่จะเรานะครับเมื่อในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของเราในชลบุรีเองหรือในประเทศไทยแล้วเนี่ย ความต้องการใช้ภาษาต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญนะครับฉะนั้นการแข่งขัน ทักษะทางภาษาอังกฤษภาษาจีนและการท่องเที่ยวในครั้งนี้จะเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาทั้งหลายเนี่ยมีการพัฒนา ภาษาอังกฤษภาษาจีนและการท่องเที่ยว และก็จะพัฒนาต่อยอดทางด้านการท่องเที่ยวของไทยในอนาคตได้อีกด้วยนะครับก็ต้องขอชื่นชมทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีที่ได้จัดโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาครับ